มือโชเฟอร์สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงตันตวงชัยสมจิดาค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงสุริรัตน์กิจกันชัยค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนเหรอคะ
เราอยู่กันที่วัดห้วยบงนะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาของปกาเกอะญอนะคะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันเหรอคะเชเป้ย
เราจะมาศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนปกาเกอะญอในอดีตค่ะ
ว้าว น่าสนใจจังเลย งั้นถ้าไม่ให้เสียเวลาเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะคะ
ไปกันเลยค่ะ
พี่ชาเป้ยคะ ภาพนี้เป็นภาพเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
อ๋อ ภาพนี้นะคะ ภาพนี้นะคะมีชื่อเรียกว่าปะเกอลานั่นเองค่ะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ขวัญนั่นเองค่ะ
แล้วขวัญนี่มันเป็นยังไงเหรอคะ
ขวัญนะคะ ปกตินะคะ ขวัญของคนเรานะคะ จะมีแค่ 32 ขวัญเองค่ะ แต่ว่าขวัญของปกาเกอะญอนะคะ มี 37 ขวัญค่ะ ซึ่งขวัญของปกาเกอะญอนะคะ จะแบ่งออกเป็นสามประเภทค่ะ สัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ครึ่งบก แล้วก็สัตว์ครึ่งน้ำค่ะ
พี่ชาเป้ยคะ หนูเคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านบอกว่า ถ้าเด็กไม่สบายร้องไห้ ขวัญของมันทำยังไงเหรอคะ
อ๋อ เราก็จะขอให้ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านมาผูกข้อไม้ข้อมือเพื่อเรียกขวัญให้กลับมาคุ้มครองเราเหมือนเดิมค่ะ และเด็กคนนั้นนะคะ ก็จะไม่ร้องไห้ ก็จะหายขาดจากโรคที่เป็นอยู่ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกหนูสองคนสร้างคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ